สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอล สบายดียามเด็กๆพี่น้อง
หัวก็ยังยังยัง สบายดีพี่น้อง แต่งกำลังแต่ง แต่งอิหยังคุณว่าอิหยังกระทงกระทงหนังงัว
ป้านุ้ยเข้ามาแต่เด็กๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้
แล้วก็ใบมีใบไข่ข้าวแดกง่าข้าวขาว หมากแข้งหมากเขือหมากข้าวหมากแตงก็หมากกันนะ ขามแกงส้มแกงหวานใส่
เมื่อเมื่อวานนี่พี่น้องบุญรักบ้านบ้านเฮาเนาะ
มีเบิด อืม
คันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย
สูตรลักบ้านแบบว่าแบบเจียเคาะเจียหยังหนหน้าเนี่ย คนสูตรบ้านนะเจียเคาะ ต้องมีให้ครบเบิด
คันบ่เฮ็ดก็บ่แล้ว
บ่เฮ็ดก็บ่แล้วแนวเพิ่น
เพราะว่าบ้านเฮา
บ้านเฮาวัน
เคยปฏิบัติกันมาพี่น้องเอ้ยตั้งแต
เคยปฏิบัติกันมาแต่่ ใดๆมา
ข้าวปูข้าวปู พุ่นละ แต่ข้าวปูข้าวย่าข้าวพ่อข้าวแม่ข้าวตาข้าวยายพุ่นละ
ถ้าบ่เฮ็ดแต่มันบ่มี ถ้าบ่เฮ็ดแล้วบ้านเมืองก็บ่ค่อยอยู่ดีแล้ว ก็เลยแนวนั้น
ก็เลย ก็เลยเฮ็ดเนาะ
ก็เลยเฮ็ด ทุกปี
หันนาพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มีผ้าขาวผ้าน้ำนะ
บ้านเฮา เพิ่นถือกันมา ป้านุ้ยก็เข้ามา จัดแต่งแต่เช้าเลย
โอ้ข้าวต้มเนาะ ลืมอยู่นะ
ใส่ข้าวต้มนำบ่
หาใจ ลืมข้าวต้ม
มีเฮ็ดกระทงหนังงัวพี่น้องเอ้ยเขาแม่ว่าคล้ายๆว่าเสีย เสียเคราะห์นะว่าซั่นซะ เสียเคราะห์มี เขาหยังก็แม่ขาวดำบ่ขาวดำ
ข้าวดำอันข้าวแดกงา
อันเขาขาวดำนี่เพิ่นเฮ็ดไอ้
บ่ได้ตัวได้อันนะ ข้าวดำนี่เพิ่นให้เอาข้าวแดกงา
อืม
เอางามาเฮ็ดงาดำ
ขาวแดงเด้ขาวใบไข่
ข้าวแดงนี่อันใบไข่
ก็มีแกงส้มแกงหวาน
มีแกงส้มแกงหวานใส่
แกงส้มก็คือสิแม่นแกง
มะขาม
มะขามบ่แม่
อืม
แกงหวานเด้
มะขามมะม่วงก็ได้หวานกับน้ำตาลเอาลงนี่
ใส่น้ำตาลลงนำ
ลงแกงใส่กัน
อืมแล้วก็มีคำหมากคำพูพี่น้องอยู่ในนี่
มีแจ่ว ตำแจ่วตำอิหยังใส่แล้วใส่ปลาแดกแป้งนัวคือเรากินนี่เฮ็ดนะ
อืม เนาะ สิมีหมักแข้งหมักเขือมีข้าวสาร
อย่างบนนั้นนะ
ข้าวสุก ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกข้าวสารโหยใส่ทางพื้น
หมักแข้งหมักอิหยังอีกก็
แข้งมะเขือ
หมักพร้าว
มะพร้าว ถ้าเขามีมะพร้าวนะเขาก็จิ้มเอามะพร้าวมันก็แล้ว แต่เขาบ่มีเขาก็เอามะพร้าวน้อยได้ไหมเอามาผ่ามันหมากใหญ่
ป้านุ้ยนะ อุ่นแนวกิน น้องไผ่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เมื่อคืนนี่ เพิ่นเป็นผู้อุ่นยามเช้าๆเตรียมผ้าขาวลงพี่น้องเอ้ย แล้วก็มี อิหยังเอื้อยดาดชีนบ่
มีสวัสดิ์ที่
นี่แบบที่
ดาดชีนแล้วก็ของหวาน
ใส่ถุงใส่
อันนี้พัด
หาถ้วยหาเลือกถ้วยมา
แม่น้องมิ้นเพิ่นแบ่งไว้เมื่อคืนนี่
ผัดผัก ผัดต้มเห็ดเค็ม
เห็ดเค็ม
ปลาเทศเค็มใหม่
กระต้มหน่อไม้
ใส่ซีน
เดี๋ยวป้านุ้ยดาดสิน แต่งผ้าขาวฝากเขามาแต่เด็กขนาดป้านุ้ยก็ได้ เขามาซอยเนาะซอยแม่ เจ้าสิใส่หน้านี้นี่แม่ สิใส่หน้ากระทงนี่
ตัดใส่กระทง ใส่เป็นดิ่งเลยกระทง
แจ่วด้วย
เออ
อืม
เปิดเจียวป่ะ
ก็แจ่ว ตัดใส่กระทงเลยบ่
อืม
สิมีหกคนนำได้นำไหมเนาะนี่
อืม
เห็นหกคนใส่
คนก็มี คำหมากคำพูมีครบเบิด อย่าช่องกอกหมากช่องคำ
อืม
แป้งนัวแป้งนัว
น้อยใจหน่อย ทำไม่ลอยดู ไว้ใส่
ไม่แซ่บ
ไว้ใส่กระทงลง
ในกระปุกบ่มีบ่
ไว้ใส่กระทงลงเบิดเลยค่อย ถือมา
ใส่ข้าวต้มนำไปว่า
ใส่ตัวนี้ ใส่กันกับถ้วยตัวนี้จานตัวนี้
มีหนึ่งค่าพี่น้อง
จานเดียวหรือเปล่า
เออจานเดียวเลยไหมเอาว่าแล้ว
หนึ่งค่าใส่ไปนำ มีม่วงสุก ครบ อาหารหวานข้าว
แนวติดเด้อยู่ หลังตู้พุ่นบ่
จากแล้วจะไว้ใช่ไหม
น่ะหมากไม้บ่มีบ่ แล้วกินเบิดละ
จักเฮาบ่จัก
คือเห็นมันเอามาเดี๋ยวเราก็จับเอาเนาะ
ยังไงนะขนมมก
ขนมเอา
ไผ่ห่อขนมมก
อันนั้นเงินไก่ครับ
อืมก็จะแบ่งให้
ก็จะเดินค่ะ ยังอีกไก่บ่ได้ลืมยังบ่
ยังน้ำหมอนะจ๊ะ
เออเก็บไก่เฮาเก็บไก่ลืมตักเนาะ
ไม่แกงไก่เด้ งาน ไปโดยลืมตักแกงไก่พี่น้องเอ้ย ลืมตักแนวแซ่บ เฮาว่าคืออันมีร้อยคือว่ายังยังอยู่นะว่าแกงไก่
ลืมขาดยังบ่บ่
อืมยังอุ่นไว้ มันเห็ดไว้เมื่อคืนเนี่ย แกงไก่
ใส่ใบมะขามอ่อน
อืม โอ้ยไปสีลงหอด
แล้ว
พี่น้องเอ้ย
บ่น้ำลายดอก
อืม บ่เน้นน้ำนะเพราะว่า ไก่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิย่างลงไปหอดนี่กัน เติบหนึงเนี่ยเอาผ้าขาวลงนะ
หัวบ้านกับหางบ้าน
อืม
ยัง
ครบบ่บัดนี้
ครบแล้วมั้ง
พวกนี้ขึ้นหาวีผมก่อน ดอกไม้
ยังไงติดยัง
ก็แล้ว
ตุนตุนยามาดู อ่าเถอะ พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่าหยัง บ่ได้เว้า
บ่ได้เบา บุญสุดท้ายท้ายสุดของปีนี้ ก็คือบุญสูตรบ้านพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา แต่ละปีก็ต้องได้เฮ็ด
คนบาท
ต้องได้ปฏิบัติกันเนาะ เพราะว่าเป็นประเพณี อันเก่าแก่นับถือกันมาตั้งแต่ พุละพี่น้องเอ้ยคือเฮาว่าแหละแต่เข้าหมู่ฮันแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย ที่เคย เฮ็ดเคยทำ ที่เคยปฏิบัติกันมาเนาะ จนตะรุ่นสู่รุ่น มาจน ฮอดซุมื้อนี้ว่าซั่นซะ ถ้าบ่เฮ็ดได้บ่ บ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เฮ็ดต้องมีแนวเกิดขึ้นโลดบ้านเฮานะ แบบว่า บ่อยู่ดีมีแรงชาวบ้านในหมู่บ้านนะ หรือว่ามีแนวใดแนวหนึ่งแล้วนะเกิดขึ้นโลดในบ้าน จังว่า ต้องได้เฮ็ด ที่แรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดตั้งแต่ โดนเติบแล้วล่ะแต่ว่าเลื่อนมาช่วงนั้นก็ โควิดแหน่ก็เลยบ่ได้เฮ็ด มีแกงไก่ แจ่วอันนี้แล้วก็ผัดแม่น้องมินผัด อัน เห็ดเข็มทองเนาะ เมนูอาหารไทย กระดาษเซียน ก็มีอันหนึ่งข่าพี่น้องผักเนาะทางนี้ ผักไอ้ ผักนอก ต้มหน่อไม้ทางลุ่ม ของหวานอันนี้ ครบเครื่องอาหารหวานข้าว กระทงคือเฮา บอกแล้วกระทงแบบ กระทงเสียเคราะห์เลยแหละ เสียเคราะห์หมู่บ้าน มีเคราะห์มีเข็นก็เสียให้เบิดให้วิทย์ให้ว่างในมื้อนี้วันนี้แหละ ก็มีข้าวแดกงาคือทำแม่ว่าข้าวแดกงา ข้าวดำข้าวแดงนะอันนี้เฮาเฮาก็บ่ฮู้บ่ได้ดอกมีข้าวหมากกำพู มะแข้งมะเขือ แนวอยู่แนวกินแหน่ลงไปอยู่นี่แกงส้มแกงหวาน มีซี้นมีปลาเอาลงไว้ในนี้หมด ก็สิประมาณนี้พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขสุขคนที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี